อ่ะเงินสดเหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้สองคนน่ะขยันเป็นพิเศษเลย
ก็รอแกเรียนจบนั่นแหละ
รู้แล้วนะ พ่อกับแม่หนูทำได้แล้วนะคะ
ว่าแม่ตกใจหมด
ก็เยอะพอที่เขาจะเลี้ยงเหล้าตัวคืนนี้ได้ก็แล้วกัน
แต่ละละ อยากกินเหลือเกิน
หนูขอโทษค่ะแม่
หนูขอโทษแม่เรื่องอะไร ไปพี่
ไป
อ่ะเงินสดเหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้สองคนน่ะขยันเป็นพิเศษเลย วันหยุดกะเช้ากะดึกควงหมด
พอดีลูกสาวใกล้จะเรียนจบนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะเยอะหน่อย
อีกอย่างเก็บไว้ยามฉุกเฉินด้วยครับเกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่ลำบาก
ดีแล้วถือว่าวางแผนการเงินเป็นอย่างดีนะเนี่ย อีกหน่อยลูกสาวเรียนจบมาจะได้มีการมีงานทำดีๆนะครับ
ฉันก็หวังไว้อย่างนั้นแหละค่ะหัวหน้าค่ะลานะคะ
สวัสดีครับ
ไป วันนี้เอาทำอะไรกินดีเนาะ
ไป
ว่ามาหาแม่หน่อยลูก
ค่ะแม่ คะ
แม่จะฝากว่าให้เอาเงินเข้าบัญชีให้หน่อยนะ
เอาของพ่อไปฝากด้วยนะลูกพ่อแบ่งไว้ใช้ละ2,000
พ่อกับแม่ใครเนี่ยรวยขนาดนี้
ไม่ได้รวยหรอก พ่อกับแม่เรียนมาน้อย ทำดีที่สุดก็ได้เท่านี้แหละ
กว่าจะหาได้ทุกบาททุกสตางค์ลูกเอ้ย
นั่นสิ ก็รอแกเรียนจบนั่นแหละ
รู้แล้วนะ เงินในบัญชีของพ่อกับแม่เยอะจะตายถึงหนูไม่ได้ทำงานนะก็เลี้ยงหนูได้สบายอยู่แล้ว
ไม่ได้นะลูกเงินเนี่ยเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน
จ้าเข้าใจแล้วจ้า
ไปกินข้าวกัน แม่ซื้อน้ำพริกกะปิปลาทูของโปรดหนู มาฉลองกัน
ค่ะ พ่อกับแม่หนูทำได้แล้วนะคะ
ว่า แม่ตกใจหมด แม่ดีใจด้วยนะลูก
พ่อภูมิใจในตัวหนู แล้วรับปริญญาเมื่อไหร่ไม่เห็นบอกพ่อกับแม่บ้าง ตั้งแต่พ่อไปส่งเรียนมหาลัยตอนปีหนึ่งพ่อก็ไม่เคยไปเยี่ยมลูกอีกเลย
ก็หนูไม่อยากให้พ่อกับแม่ต้องลำบากนี่คะนั่งรถตั้งหลายต่อหนูเอามาให้ที่บ้านนี่แหละดีแล้ว
เป็นผู้ใหญ่แล้วสินะ เด็กคนนี้ ถึงคิดได้ว่ากลัวพ่อแม่จะลำบาก
ก็หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะคะแม่แล้วอีกอย่างหนูได้งานทำแล้วนะคะ
จริงเหรอ ทำงานอะไรล่ะ ไปแอบสมัครงานตอนไหนไม่เห็นบอกแม่เลย
ทำงานที่ธนาคารนะคะไปสมัครตอนที่เรียนจบก็เลยได้ทำสาขาใกล้ที่มหาลัยเลยค่ะ
ลูกพ่อเก่งจัง
เก่งเหมือนแม่มันน่ะสิ
เรามาถ่ายรูปรวมกันดีกว่าค่ะพ่อกับแม่ พร้อมนะคะ พ่อกับแม่ยิ้มนะคะ1 2 3
จ้าลูกโทรมาแต่เช้าเชียว
หนูกำลังจะไปทำงานนะคะ ก็เลยอยากโทรมาขอกำลังใจจากแม่ก่อน
ทำมาตั้ง3-4 เดือนละมาเอากำลังใจอะไรอะแม่ก็ขอให้ลูกทำงานมีแต่คนรักใคร่เอ็นดูนะทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นนะลูกนะ
สาธุ แล้วพ่ออยู่ไหมคะแม่
ไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้ว
เดือนนี้หนูน่าจะไม่ได้กลับบ้านนะคะแม่ หนูทำโอทีค่ะ จะเก็บเงินดาวน์รถ จะได้ขับพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวทุกที่เลย ว่าแต่เงินเดือนของพ่อกับแม่เดือนนี้ให้หนูเอาเข้าบัญชีเลยไหม
จ้าลูกขอบใจมากนะเอาเข้าบัญชีได้เลยพักผ่อนบ้างนะลูกเดี๋ยวจะไม่สบาย
อ่ะป้าฉันไปตลาดมาซื้อพวงมาลัยมาฝากและหน้าบานขนาดเนี้ยคนในสายลูกสาวใช่ไหม
ว่าไง ใช่สิทำไงได้ฉันก็ภูมิใจในตัวลูกสาวฉันมีการมีงานทำเป็นหลักแหล่งไม่อยากจะเมานะ
งั้นฉันกลับละ
โอ้ยฟังก่อนส่งเงินมาให้ใช้เดือนเป็นหมื่นเชียว
โอ้ยป้าเลิกพูดเถอะยิ่งฟังนะฉันยิ่งอิจฉาดูไอ้น้อยสิบ้านฉันน่ะวันๆไม่เห็นทำอะไรเลยเล่นแต่เกมฉันเลยอยากจะให้มันขยันได้ครึ่งหนึ่งเหมือนเจ้าว่าลูกสาวป้าจังเลยอะ
โอ้ยอย่าไปกดดันมันมันเพิ่งจะ17เองเดี๋ยวมันโตขึ้นมันก็คิดเองได้แหละ
อืมจ้ะอ๋อว่าแต่ลุงไปไหนอะ
โอ้ยไปทำงานแต่เช้าแล้ว
อ้าวไหนบอกไม่สบายจะไปทำงานอีกเหรอ
ก็บอกแกแล้วนะให้หยุดงานจะพาไปหาหมอแกบอกไม่อยากขาดรายได้ก็ยังดึงดันไปทำงานนั่นแหละ
ป้าดูกันดีๆนะเป็นอะไรขึ้นมารีบพาไปหาหมอจะได้รักษาทัน
จ้ะขอบใจมากนะ
จ้าเดี๋ยวฉันไปละดูไอ้น้อยก่อน
จ้ะบ๊ายบาย
นี่ตัวยังไม่เลิกใช้มุกไม่กลับบ้านมาทำโอทีอีกเหรอ
จะเลิกได้ไงอะตัว มุกเนี้ย work สุดละ
อือหือเขาอยากมีพ่อแม่แบบตัวบ้างจังขนาดดูพ่อแม่เขาดิสมุดบัญชียังต้องยึดไปเวลาเขากดตังค์แต่ละทีนะอื้อหือโทรมาบ่นไม่พักอะ
ช่วยไม่ได้นี่นาก็เราเลือกพ่อแม่เองไม่ได้นี่เนาะ
จ้าแม่ลูกคุณหนูไฮโซเขาอะอยากจะรู้จังเลยว่าเงินเก็บทั้งชีวิตของพ่อแม่เธอเนี่ยมันเท่าไหร่เธอถึงได้ชิลขนาดเนี้ย
ก็เยอะพอที่เขาจะเลี้ยงเหล้าตัวคืนนี้ได้ก็แล้วกัน
แต่ละละอยากกินเหลือเกิน
คุณเป็นภรรยาของคนไข้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณหมอสามีฉันเป็นอะไรคะ
สามีคุณมีภาวะหัวใจที่เต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงนะครับ
เป็นอันตรายมากไหมคะพอจะมีทางรักษาไหมคะค่าใช้จ่ายแพงไหม
อาการอยู่ในระดับที่เรียกว่าอันตรายนะครับ ควรจะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ส่วนค่ารักษาพยาบาลเรื่องนี้ตอบยากนิดนึงนะครับ เราจะต้องดูกันอีกทีว่าหลังช็อตไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจไปแล้ว คนไข้จะเป็นยังไง เพราะยังไม่มียารักษาโรคโดยตรง ต้องรักษาตามอาการนะครับ ถ้ามีการผ่าตัดหัวใจด้วยก็อาจจะแพงขึ้นอีกครับ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะหมอ ขอให้สามีฉันหายแพงเท่าไหร่ฉันจะหามาให้นะคะคุณหมอถ้าไม่มีเขาฉันจะอยู่ยังไงคะคุณหมอต้องช่วยฉันด้วยนะคะ
แม่ พ่อเป็นยังไงบ้าง
พ่ออาการค่อนข้างแย่ต้องรีบรักษา ก่อนที่มันจะสายไปมากกว่านี้
แล้วหมอจะช่วยพ่อได้ใช่ไหมคะ
แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายมากนะลูก
เท่าไหร่คะ
หมอบอกว่าเป็นหลักแสนแต่ต้องดูอาการพ่อก่อนหลังจากที่กระตุ้นหัวใจ หรือจะต้องผ่าตัดหัวใจไหม หรือมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ว่าลูก เงินแม่ที่ฝากหนูเก็บไว้เป็น10 ปี ตอนนี้ย่าอยากรู้ว่ามีเท่าไหร่ ถ้าขาดเหลือเท่าไหร่แม่จะได้ไปหยิบยืมเขา ว่าตอบแม่สิลูกได้ยินไหม
แม่ คือว่า
ว่าไงลูก
หนูขอโทษค่ะแม่
หนูขอโทษแม่เรื่องอะไร
หนูช่วยพ่อไม่ได้แล้วค่ะ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
หนูช่วยพ่อไม่ได้แล้ว
อ๋อหนูเพิ่งทำงานใช่ไหมยังไม่มีเงินเก็บไม่เป็นไรลูกใช้เงินเก็บแม่กับพ่อได้เดี๋ยวเราค่อยหาใหม่ หนูไม่ต้องกังวลนะแม่จะไม่ให้หนูลำบากไม่ต้องร้องไห้นะลูก
มันเหลือไม่ถึง50,000แล้วค่ะแม่
หมายความว่ายังไง
คือหนูไม่ได้ทำงาน แม่ หนูเรียนไม่จบด้วยซ้ำอ่ะ แม่ แม่นิ่งทำไมอ่ะ แม่หนูขอโทษ หนูขอโทษค่ะแม่ แม่คะ หนูขอโทษ หนูจะออกไปทำงาน หนูจะทำงานทุกอย่างเลย หนูจะเอาเงินมารักษาพ่อ แม่นิ่งทำไมอ่ะแม่ หนูขอโทษ หนูผิดไปแล้วแม่ แม่อย่างเงียบสิคะ
จ้าว่า
หนูโอนเงินแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ให้หัวหน้าเช็คดูนะคะ
แม่เห็นแล้วล่ะลูก หัวหน้าสอนแม่ทำแอปแล้วนะ แล้วทำไมถึงโอนมาเยอะขนาดนี้ หนูมีใช้ไหมเนี่ย
ถ้าเทียบกับที่แม่เคยให้หนู ขอให้หนูได้ชดใช้นะคะแม่ อีกอย่างที่ร้านอาหารก็มีข้าวฟรีค่ะ หนูไม่ต้องได้ใช้ตังค์เลย
จริงเหรอ อันนี้ออกไปทำงานแล้วเหรอ ยังเช้าอยู่เลย
ออกมาแล้วค่ะแม่ วันนี้หนูทำ2 งาน เดี๋ยวตอนเย็นหนูจะไปแจกใบปลิวต่อค่ะ
ทำงานหนักขนาดนี้ อย่าลืมแบ่งเวลาอ่านหนังสือด้วยนะลูก
ไม่ต้องห่วงค่ะแม่ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเป็นเวลาอ่านหนังสือของหนู แม่รอหนูอีกหน่อยนะคะ หนูสัญญาว่า หนูจะไม่ทำให้แม่ต้องผิดหวังอีกค่ะ ว่าแต่พ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะลูก โชคดีที่พ่อไม่ต้องผ่าตัดหัวใจ และทางโรงพยาบาลเขาให้ผ่อนจ่ายได้ ไม่งั้นแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ค่ะแม่
งั้นคุยกับพ่อหน่อยนะลูก
เป็นไงบ้างลูก เรียนด้วยทำงานด้วย เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ได้ยินเสียงพ่อกับแม่แล้ว หนูหายเหนื่อยเลย
อย่ามัวแต่ทำงานจนลืมกินข้าว พ่อเป็นห่วง
ค่ะพ่อ ลูกค้าหนูเรียกแล้ว เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
จ้าลูก วันหยุดอย่าลืมกลับบ้านมาบ้างนะ พ่อกับแม่คิดถึง
ค่ะ
จ้ะบาย
มากินข้าวพี่ อร่อยไหม